ผมส่องเป็นสิบสิบรอบเลยว่าอยากให้แคปหน้าจอกันไว้ถ้าคุณเจอเนื้อแบบนี้ในพระ ผง สมเด็จอะไรก็แล้วแต่นะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเนี่ย แท้1,000,000%ไม่ต้องสนว่าพิมพ์อะไร
อ่า
ดูเนื้อพอใช่ไหม
ไม่ต้องสนว่าพิมพ์อะไร ผมถามว่าเนี่ย เนื้อยุคไหนดีกว่า
ลึกสุดๆยุคต้นครับเนื้อโซนนี
มีชาติแดงๆด้วยเหรอ
้
ใครที่อยากจะเล่นพระสมเด็จให้มีความสุขนะ ไปหาเนื้อเก่าแต่พิมพ์ไม่ตรงพิมพ์แพงมาเล่น
วัดเกตจะเนื้อนี้เลย
เท่าไรครับเนื้อนี้ ยุคต้นเลย
ผมบอกเลยนะ ของแบบนี้ต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมี ผมใช้คำนี้เลย
พระครูบารมีแบ่งเท่าไรครับพี่กิติทัศน์ ประมูลไม่ต้องเห็นพิมพ์ไปเลยโอ้โหเดือดเลยอย่างนั้นนะพี่
เออก็ดีเหมือนกันนะ <laughs>
นี่ เอาว่าเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเป็นพิมพ์ตรงพิมพ์แพงอะ
10 ล้านก็เนื้อแบบนี
สบายใจไหม
้
ผมบอกเลยว่านี่คือเนื้อพระสมเด็จโต แล้วผมบอกเลยว่าวันที่ผมเปิดเนี่ยผมได้เจอพระแบบเนี้ย ผมถือว่าคุ้มค่าที่จะได้เอามาลงที่ในจอ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ถ้า เอาไปแกะเป็นองค์เล็กๆเนี่ยนะ เอาไปแกะเป็นองค์เล็กๆเนี่ย แล้วความหมายข
ผมพิมพ์นะแต่ว่าผมพิมพ์เหมือนกัน
องพิมพ์เนี่ยพิสดารมากอันนี้เป็นพระ ปางลีลาอยู่สององค์
โอ้โหเก่าจริงพี่
ข้างบนเนี่ย เป็นพิมพ์พระพุทธนะ
อืม
แบงค์เอางี้ไหมเราบอกคนตีความหมายผิดนะ
อืม
วัดกลางคลองคอยอ่ะมีช่างในสายสมเด็จโตอ่ะ แล้วมาวาดภาพว่าเป็นพ่อเงินบางคลาน จริงๆไม่ใช่นะ
อืม อืม
ที่มีภาพอยู่ในบันทึกต่างๆอ่ะผมว่าเป็นพิมพ์พระสังฆจายสมเด็จโต
อืม
ผมว่าต้องกระจาย
อ๋อ
แต่คนอ่ะมาตีความเป็นพ่อเงินบางคลาน
คล้ายๆกัน
อ๋อ
คนเลยสับสนว่าทำไมพ่อพิมพ์พระพ่อเงินบางคลานไปอยู่ในพิมพ์ของในสายวัดระฆัง
อืม
อ๋อ
เพราะเขาไม่บันทึกว่าสมเด็จโตสร้างสังฆจาย
อ๋อใช่
ในวัดกลางคลองข่อยอะวาดภาพแต่กลายเป็นแปลงไปเป็นสมไปเป็นพ่อเงินบางคลานไปแล้ว
คล้ายๆกัน
จริงๆเป็นพิมพ์สังกจายวัดระฆัง
อืมใช่พี่
ผมอยากถอดรหัสพระพิมพ์นี้มากเลยอ่ะ
เหมือนพระแม่โพธิ์ศพ
ฟังปฏิหารที่เขาบอก
ไอ้พระแม่ ธรณี
เพราะเนี่ยเป็นปางตั้งแต่สืบทอดตั้งแต่โบราณ
เพราะข้างบนพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระโมคคัลลา
ใช่
เนี่ยฮะ ด้านนี้เป็นพระสมเด็จ
ราคา แบ่งมาครับอันนี้เรียกเป็นปางปาฏิหาริย์ครับ ปิดปิดปิดพี่สุพจน์ สมเด็จพุทธจารย์โตมีเป็นร้อยพิมพ์ครับ
164พิมพ์
อันนี้ต้องพิเศษสุดๆแน่ๆเลยอาจารย์
ก็องค์แรกที่เห็น
2 นาทีมา อันนี้เป็นปางปาฏิหาริย์แน่นอนครับเป็นพายุโบราณ
เข้าใจง่ายสุดแล้วพิมพ์แบบเนี้ยต้องเป็นพิมพ์ที่ทำเผลอๆไม่เกิน10องค์เอา
พิเศษสิสองหน้าต้องพิเศษอยู่แล้ว
ไม่เกิน10องค์ เพราะสมัยก่อนการจะแกะแม่พิมพ์แบบนี้ยากนะ
เหมือนนิทานชาดกเลยครับ
ก็เป็นไปได้อีกล่ะ
เนื้อไทยก็จบแบบนี้แท้ดูง่าย นิทานชาดกก็น่าจะใช่
ก็ใช่อีกล่ะ ก็คือสมเด็จโตเนี่ยท่านทำพิมพ์พระก็เหมือนกับแทนภาพวาดอ่ะ
แต่ที่คนพูดตอนแรกเหตุผลนะที่ว่าโรงเรียนบางคลานกับสังกัจจาย
แต่ที่โหดจัดคือหยิบมาปุ๊บเนี่ย ใครที่ดูพระสมเด็จไม่เป็นอ่ะยุคต้นอ่ะคุณได้องค์นี้ไปนะ จบ แคปหน้าจอกันไว้เลย
โหโคตรเก้าเลย
เพราะเนี้ยต้องเป็นยุคแรกของท่านเลย
ใช่
ทำไมจึงเป็นยุคแรกรู้ไหมพิมพ์ไม่สวย
โอ้โห
พิมพ์ทรงไม่สวยก็คือแกะยุคโบราณยุคแรกที่บอกสมเด็จโตสร้างพระตั้งแต่ปี2004 2350 กว่านู่น
ถูกต้องพี่
เขาบอก 2,350 กว่า 2,360 เนี่ย ท่านทำพระเครื่องแล้วนะ
เรียนก็ต้องทำแหละทำได้
แต่เพียงแต่ว่ายุคที่เราเจอกันพิมพ์สวยๆอ่ะคือยุคปลาย
ถูกต้องพี่
เพราะยุคปลายเนี่ยจะมีการพัฒนาบล็อกจะมีการนะฮะทำซ้ำๆจนรู้ว่าอะไรทำง่ายและสวย
อัปเกรด
แต่ถ้าแบบนี้คือยุคแรก
มา
แล้วแรกชนิดที่ แคปหน้าจอไว้เลยนะ
ต้องครับตอนส่งเนื้อสุดยอดเลยนะเนื้อสวยมาก
ทำไมผมถึงบอกยุคแรกรู้ไหม ไม่มีพระสมเด็จโตที่เนื้อเก่ากว่าองค์นี้
เนื้อปึ๊กเลย
แรกๆเหมือนใช้น้ำอ้อย ทุกอย่างแต่ละพิมพ์มีความหมายทั้งหมดครับที่สมเด็จโตสร้าง
ใช่ ก็คือบางทีท่านก็ทำเป็น วาระสำคัญไงอย่างมีฉัตรเนี่ยคืองานฉลองอย่างภาพพิมพ์เรือมีเรือแล้วมีเจดีย์แล้วมีวัดเนี่ยก็คือภาพวิวที่บ่งบอกว่าระฆังเนี่ยเป็นยังไงในตอนนั้น นะครับอย่างมีฉัตรก็งานราชาภิเษกสำคัญสำคัญ
รายการสุดท้ายทรงคุณค่า
รูปเจดีย์ล้มก็มีเจดีย์ล้มที่วัดสตือไงไอ้ที่วัดละครธรรมไง
วัดละครธรรมใช่พี่อยู่หลังวัดหลังโบสถ์ รายการสุดท้ายทรงคุณค่า
เนี่ย
โอ้โห
ท่านล้อพิมพ์พระ โบราณ โหแล้วเนื้อเนี่ยโหแต่พอส่องตรงที่เปิดเนี่ยชัดเจนเลย ว่าถ้าเนื้อสมเด็จต้องเนื้อนี้เลย
เต็มโซ่
อึ้งจัดอ่ะ
ขี้ยุงดำก็เป็น100บวกแล้วครับ
อ๋ออันนี้ยุคต้นที่สุดของท่าน
เก่าจริง
แล้วแบบนี้ไม่เห็นในวงการด้วยนะ เพราะอย่างเงี้ยเจอน้อยอยู่แล้วเพราะว่ายุคต้นน่ะสร้างน้อยอยู่แล้ว
พิมพ์ทรงแรกๆจะขายสังฆราชสุก แบ่งเท่าไร
โอ้ย เห็
2 นาทีมา
นเนื้อแล้ว
โอ้โหว้าวเลย
เข้าใจง่ายที่สุดแล้ว พอจ้อย29ปลอดภัยพอจ้อยวัดศรีอุทุมพรเหรอครับ โหองค์นี้
รายการสุดท้ายมา
2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินพี่
2 นาที2 นาทีองค์นี้โอ้ยองค์นี้นะถ้าใครเอาไปอุตริอยากได้ตังค์นะ ไปตัดแบ่งแล้วแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จนะ
โอ้โห บานเลย
แล้วองค์เนี้ยผมกล้าพูดเลยว่าถ้าไปอยู่กับใครคนนั้นต้องบุญสัมพันธ์คู่บารมีกันจริงๆยากนะ แล้วแบบนี้เป็นปางปาฏิหาริย์นะ เอาว่าเป็นปางที่ ผมว่ามันมีค่ากว่า องค์เป็นล้านอะ
ใช่
ถ้าถามผมนะถ้าเราย้อนไปตอนนั้นอะตอนที่พระยังไม่ได้มีราคาซื้อขายอะ ถ้าเจอแตกจากกูอะผมต้องเก็บอันนี้กลับบ้าน
มาแล้วครับ
เพราะมันเป็นพิมพ์ที่ มีความหมาย วิเศษ
มา10,000 บาทแล้ว
ผม
โอ้โหไวมาก
เอา2 นาทีจะไปอยู่กับพิพิธภัณฑ์ท่านใด แล้วแบบเนี้ยให้อยู่ในจอวันนี้นะให้คุณไปดูอีกหลายๆ10 ปี บางทีไม่เจอบอกไม่เกิน10 องค์อะ ถ้าไม่เกิน10 องค์จริงๆคือพิมพ์แบบนี้นะ
โอ้โหล้ำค่าพี่บอกเลยของ
ท่านสร้าง100 กว่าพิมพ์สร้างสมเด็จอะไม่ต่ำกว่า 84,000 แต่พิมพ์แบบเนี้ยผมเล่นมาตั้งนานก็ไม่เจอแล้วพอเวลาได้มาส่องเนื้อแล้วอะมันโป๊ะเชะ
มาที่ 11,000 บาทแล้ว
โป๊ะเชะที่สุด
มาที่ 11,000 บาทครับมาที่ 20,000 บาทแล้วราคาสุดท้าย
คนเนื้อแบบนี้โป๊ะเชะจริงๆ
มาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับ
โอ้โหเนี่ ยใครที่ไม่มีพระสมเด็จนะให้ดูคุณดูองค์เนี้ย
มาที่ 25,000 บาทครับมาที่ 35,000 บาทแล้วแท้ดูง่ายมากเลยองค์นี้เนื้อเก่ายุคต้น อยู่ที่ 28,500 มาที่ 35,000 บาทที่พี่มานะครับมาที่ 36,000 บาทที่พี่สุทธิพงศ์ครับ เนื้อหาแต่เก่าๆแบบนี้ยิ่งนั่งส่องทั้งวันยิ่งมีมนต์เสน่ห์มากครับ อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 39,000 บาทแล้ว มาที่ 39,000 บาทครับ
โอ้โหครับเอาละครับใครได้เป็นเจ้าขององค์นี้แบงค์เอ้ยนะ
บารมีถึงก็ได้ครอบครองของแบบนี้เลือกที่อยู่แน่นอนครับ
เหลือเวลาอีกแค่50กว่าวินาที
ผมว่าต้องมีเจ้าของแน่ๆไม่งั้นอาจารย์ไม่มาประมูลแน่ มาที่ 40,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ ต้องมีคนรู้ครับองค์นี้ มาที่ 42,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
เท่าไหร่นะ
42,000 บาทแล้ว
คุณ เชื่อผมไหมถ้าคุณอยู่เลยคำว่าบ้าราคาเหมือนผมอะเอาแค่คุณค่าว่ากันอะ องค์เนี้ยกับองค์ที่บอกว่าเป็นล้านล้านนะ องค์นี้จบชัดเจนแล้วหายากกว่า องค์แล้วเป็นล้านอะยังถึงไม่ขายแต่ให้เอามาโชว์ยังมีเอามาโชว์กันได้นะแต่แบบเนี้ย
ใช่
ยากที่จะเห็น แล้วก็หยิบมาเนี่ยใครปฏิเสธไม่ได้เลย
มาที่ 43,000 บาทครับ
ใครปฏิเสธไม่ได้เลยองค์นี้
เก่าเป็น 100 ปี
โอ้
อยู่ที่ 43,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 44,000 บาทแล้ว มาที่
องค์นี้
44,000 บาทครับ มาที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เป็นองค์ที่ใครปฏิเสธไม่ได้เลยวันนี้คือพระสมเด็จโตยุคต้น ต้นที่สุด
มา 44,100 โอ้โห มา 45,000 บาทที่คุณอาทวีครับ
โอ้โหเพื่อนๆ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 45,000 บาทพี่ชัยพลไม่ทันพี่พัฒน์มงคลไม่ทันพี่มานะ ไม่ทันครับโอ้โห ยินดีด้วยครับพี่ทวี สุดๆเลยครับพี่ทวีพี่พรปาวเรศพี่โซนี่บอกสุดครับพี่
โอ้โห รายการนี้ใส่อุตลุด
อุตลุดพี่
พี่มานะก็ใส่อุตลุด
แป๊บหนึ่งเราหนูไปแสง
เช็ค VR ให้เพื่อความสบายใจก่อน ผมอยากจะกราบเรียนแบบนี้เลยนะครับว่า องค์เนี้ยเป็นองค์ที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ใครที่มีพระสมเด็จเนื้อแบบนี้ในบ้านนะ
ขอบคุณอาจารย์และพี่ๆที่ให้ผมมาศึกษาครับคุณอาทวี ได้แค่มองกระซึ้นใจ
นี่คือพระเนื้อผงอายุ100 กว่าปีที่เข้าใจง่ายที่สุด
คนดูเป็นจะเข้าใจครับเนื้อนี้คือยุคแรกๆเลย
พระแบบนี้ไม่ได้มีให้ ได้ส่องกันง่ายๆผมจึงส่องเป็นสิบสิบรอบในไลฟ์ผมไง ผมส่องเป็นสิบสิบรอบเลยว่าอยากให้แคปหน้าจอกันไว้ ถ้าคุณเจอเนื้อแบบนี้ในพระ ผง สมเด็จอะไรก็แล้วแต่นะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเนี่ย แท้1,000,000%
เนื้อสวยจังพี่อนิจัง
สวยเพื่อนนี่จังนะแท้1,000,000%คือแบบนี้
ค่ำคืนคุณภาพอีกหนึ่งวันครับ
ไม่มีอะไรอิ่มอกอิ่มใจเท่าองค์นี้แล้วนะไปองค์อื่นก็ นะฮะ
มีชุดเหมาสมเด็จไหม
ต้องบอกว่าผมอะกวาดมาเนี่ยเพื่ออยากได้สมเด็จ95
โอ้โห
ผมเจอองค์นี้นะครับสุดแล้ว
พี่สมรไปยังครับอาจารย์ คงใช้ใส่วังนะครับคุณอาทวีบอก
ก็ ไม่เลยนี่ยุคต้นสายวังสวยครับ
ใช่ใส่วังจะสวยนะ
พี่ทวีสายวังสวย สายวังไม่มีขี้เหร่
ใช่
แล้วด้านหลังอ่ะเป็นปางเนี่ย ปาฏิหาริย์
สุดๆครับค่ำคืนนี้
นะแล้ววันหนึ่งอ่ะวันนี้ผมฝากไว้นะ สมเด็จโตสร้างสังกระจาย แต่คนไปตีความหมายว่าสังกระจายคือเพราะเงินบางคาน เพราะว่าเงินบางคานแพงผมจะบอกให้
โอ้โห
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเข้าใจง่ายๆว่าพระสมเด็จโตที่ท่านสร้างมีพิมพ์สังกระจายอ่ะ คุณจะเข้าใจง่ายเลยเหมือนองค์เมื่อกี้ที่พี่ทวีได้ไปอ่ะ
ใช่
แต่คนอ่ะไปเห็นบันทึกภาพวาดอ่ะเอามาลงเป็นพิมพ์จอบเพราะเงินกันหมด แล้วหลังๆมาวาดเป็นสายวัดระฆังมีเพราะเงินบางคานเป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะสับสนกันเอาได้
โอ้โห พี่อธิจังบอกค้าเลี่ยมทองประมาณ200,000
ไม่แน่นะพี่ทวีทองเยอะเหมือนพี่ทวีเลี่ยมอ่ะ
สะใจเลยครับวันนี้ใส่ผง
เนี่ยอดส่งไม่ได้ส่องอีกทีผมจะแค่ขนาดผมดูเนื้อผ่านจอผมยังตื่นเต้นเลย เนี่ยแบบเนี้ย แล้วองค์นี้นะต้องเป็นองค์ที่แบบว่าพิเศษเพราะอะไรวะ ลงชาติลงทอง
ใช่
ลงการที่ลงชาติลงทองเนี่ยเป็นลงให้เป็นหมอของมงคล นะครับพี่ผู้ดีส่งมาเลย
เนื้อมันต้องเป็นโซนนี้นะพี่ต้องมีคนเข้าใจ
ไม่เป็นไร โซนไหนก็แล้วแต่ส่งมาดูก่อน
ส่งมาดูก่อนพี่เนื้อสวยจริงเมียนิจัง
นี่ฮะ ชื่นชอบไลฟ์วันนี้ กด999ไว้ให้กัน นี่เป็นพระเนื้อผงที่เก่าที่สุด นะครับ ผมใช้คำว่าเป็นพระเนื้อผงของสมเด็จที่เก่าที่สุดที่ผม ได้เห็น ส่องอีกทีส่องไม่เบื่อเลยเนี่ย ส่องไม่เบื่อเลย นะครับสำหรับวันนี้ ใครถามพี่สมรไปยัง ไม่ไปง่ายๆหรอกครับ นี่ โอ้บวก999ให้ด้วย นะลากันด้วยพระสมเด็จองค์นี้ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ